วัตถุดิบมีดังนี้ หนึ่ง ดักแด้ไหมต้มสุก สอง ใบหม่อนสดหั่นซอย สาม งาขาว สี่ น้ำตาลทราย ห้า เกลือป่น หก ผงปรุงรส อุปกรณ์ที่ใช้ในการทำ หนึ่ง หม้อหรือกระทะไฟฟ้า สอง เครื่องปั่น สาม ตาชั่ง สี่ ช้อนตวง ห้า ไม้พาย หก บรรจุภัณฑ์ วิธีการคั่วดักแด้ไหม ใช้ดักแด้ต้มสุกปริมาณ หนึ่ง กิโลกรัม ลงไปคั่วในหม้อระยะเวลาในการคั่ว คั่ว หนึ่ง ชั่วโมงจนแห้งละเอียด วิธีการคั่วใบหม่อน ใช้ใบหม่อนสดหั่นซอยปริมาณ หนึ่งร้อย กรัม นำไปคั่วในหม้อระยะเวลา สี่สิบ นาที คั่วจนกว่าจะแห้ง ระวังไหม้นะคะ หลังจากคั่วใบหม่อนเสร็จนะคะ เราจะนำงามาคั่วในไฟอ่อน ประมาณ สองถึงสาม นาที ให้ออกสีเหลืองทองน้ำตาลอ่อน เมื่อคั่วดักแด้ไปสักระยะหนึ่ง ให้นำมาปั่นให้ละเอียด และนำไปคั่วอีกครั้ง เมื่อคั่วดักแด้ได้หนึ่งชั่วโมง ดักแด้จะมีความป่นละเอียด เมื่อคั่วงาขาว สองถึงสาม นาที จะมีสีดังนี้นะคะ สำหรับขั้นตอนถัดไป เราจะทำการผสมส่วนผสมดังนี้ หนึ่ง ดักแด้ไหมคั่วละเอียด สอง ใบหม่อนคั่วละเอียด สาม ผงปรุงรส สี่ น้ำตาลทราย ห้า เกลือป่น หก งาขาวคั่ว คนให้เข้ากันก็จะได้ผงโรยข้าวแบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะบรรจุใส่บรรจุภัณฑ์จะได้บรรจุภัณฑ์ดังนี้ค่ะ